บทกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสว่างคาโตภะคะวตาธัมโมสานทีทิโก อากาลิโกเอหิปันสิโกโอปานายิโกปัญจตังเวทิตาโภ วินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจันตาริปุริสยุคะนิอันทปุริสปุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ จบบทสรรเสริญพระรัตนตรัยครับ อันนี้จะเอาไว้สวดในตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้ แต่โดยการที่เราสวดบทสรรเสริญพระรัตนตรัยนี้ ก็ให้เรากราบพระให้เสร็จก่อนนะ หลังจากกราบพระเสร็จแล้วนะ ก็กล่าวนมัสการก็คือนะโมตัสสะนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือให้เราสวดไตรสรณคมก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ จบจากตรงนั้นนะฮะถ้าเราสมาทานศีลไปแล้วก็ไม่ต้องสมาทานศีลอีก แต่ให้สวดบทสรรเสริญพระรัตนตรัยได้เลยนะ อย่างสั้นๆ อันนี้คือการสวดมนต์อย่างสั้นๆนะฮะ